OPPO Reno6 Pro ลือสเปคจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED 90Hz พร้อมชิปเซ็ต Dimensity 1200 กับแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วถึง 65 วัตต์ ตรวจสอบโควิดฟรีสำหรับผู้ที่ทำประกันสังคมมาตรา 33 39 40 ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงลงทะเบียนจองได้ผ่านทางเว็บไซต์ เริ่มตั้งแต่วันที่ 17 เมษายนนี้ Google เปิดเผยการเปลี่ยนแปลงของโลกผ่าน Google Earth กับการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำทุกๆวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe กดแชร์ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารในแวดวงไอทีที่เรามาอัปเดตกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันครับ มาที่ข่าวแรกครับมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือของแบรนด์ Oppo กันบ้าง ดูเหมือนว่าใกล้ถึงเวลาเปิดตัวของตัว OPPO Reno6 Series พอได้มีข่าวหลุดของโทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าวออกมาหลายหลายส่วนเลยทีเดียว ล่าสุดก็มีเบาะแสเกี่ยวกับ OPPO Reno6 Pro หนึ่งในโทรศัพท์มือถือ Reno 6 Series ออกมาให้เราได้ทราบกันเพิ่มเติมด้วย จากแหล่งข่าวชื่อดัง Digital Chat Station ได้ออกมาเปิดเผยถึง OPPO Reno6 Pro จะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.55 นิ้ว ซึ่งให้ความละเอียด Full HD Plus 2400 x 1800 พิกเซล รองรับอัตรา refresh rate สูงถึง 90 Hz อีกทั้งยังมีหน้าจอแบบเจาะรู ให้ความละเอียดกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล ด้านหลังของตัว OPPO Reno6 Pro จะมาพร้อมกับกล้องหลังจำนวน 3 ตัว โดยกล้องเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล และยังประกอบไปด้วยแบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง 65 วัตต์ นอกจากนี้ภายในยังมีการอัปเกรดหน่วยประมวลผลเพิ่มเติมนะครับสำหรับตัว OPPO Reno 5 Pro ให้มากขึ้น อย่าง MediaTek Dimensity 1000 Plus ที่มีใน OPPO Reno6 Pro โดยมีการเปลี่ยนชิปเซตมาเป็น Dimensity 1200 แทนนะครับพูดง่ายคือรุ่นก่อนหน้าเนี่ยตัว Reno 5 Pro เนี่ยเป็น Dimensity 1000 Plus แต่ Reno 6 Pro ใช้เป็น Dimensity 1200 นั่นเอง คาดว่าจะมาพร้อมกับ RAM 8 GB โดยความจำภายใน 256 GB ด้วยสำหรับข้อมูลและสเปคอื่นๆนั้น อาจจะมีการเปิดตัวเพิ่มเติมมาในต่อจากนี้ก็ได้นะครับ ไว้เอามาอัปเดตเพิ่มเติมให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับพนักงานลูกจ้างที่ได้ทำประกันสังคมเอาไว้นะครับ ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมได้ออกมาประกาศให้ผู้ที่ได้ทำประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา 33 และมาตรา 39 รวมถึงมาตรา 40 ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง และพักอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครสามารถเข้ารับการตรวจโควิด -19 ได้ฟรี ที่ศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นดินแดง เริ่มต้นวันแรกนะครับวันที่ 17 เมษายนนี้ เกณฑ์ที่เข้าเป็นกลุ่มเสี่ยงในการตรวจโควิดฟรีนะครับมีประวัติการเดินทางในพื้นที่ที่มีการระบาด เคยติดต่อสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ เคยติดต่อสัมผัสกับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง มีอาการป่วย มีไข้ เจ็บคอไอ และมีอาการอื่นๆร่วมด้วย โดยผู้ที่เข้าเกณฑ์ดังกล่าวนะครับ สามารถเข้ารับการตรวจเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ฟรี วันละ 3,000 คน แบ่งเป็นช่วงเช้า 1,500 ช่วงบ่าย 1,500 ที่อาคารกีฬาเวส 1 ศูนย์เยาวชน กรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่น เขตดินแดงกรุงเทพมหานคร ซึ่งผู้ที่ประกันตนเองต้องลงทะเบียนล่วงหน้าผ่านทางเว็บไซต์ และเข้ารับการตรวจในตามวันที่ลงทะเบียนไว้นะครับ รวมถึงเวลาที่ลงทะเบียนไว้ด้วย ผู้ที่ประกันตนจะต้องพกบัตรประชาชนพร้อมกับสำเนา 1 ชุด เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการตรวจของเขานะครับ หลังตรวจเชื้อไวรัสโควิด -19 เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วจะสามารถกลับบ้านได้ทันที ซึ่งผลการตรวจนั้นจะส่งแจ้งผ่านทาง SMS ให้กับผู้ประกันตนทราบ ผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้แจ้งไว้ โดยแจ้งผลตามไปในภายหลังนะครับ กรณีผู้ที่ประกันตนลงทะเบียนไปแล้ว ไม่มาตรวจตามนัดจะต้องลงทะเบียนใหม่ภายหลังด้วย โดยใครที่อยากจะลงทะเบียนก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ กรอกเลขบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตแล้วกดเช็คข้อมูลระบบ กรอกข้อมูลประวัติส่วนตัวให้ถูกต้อง แล้วกดบันทึกข้อมูลด้านล่าง หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วก็จะได้ใบจองในระบบตามนัดนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำการแคปหน้าจอเอาไว้ด้วย เพื่อเป็นการยืนยันข้อมูลของเขานะครับ และสำหรับใครที่รู้สึกว่ามีแนวโน้มนะ ก็อาจจะต้องปฏิบัติตามก็คือกักตัวเองเนี่ย 14 วันนะครับ เพื่อเป็นการลดการกระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นเองครับ ก็ถือว่าเป็นอีกข้อมูลนึงที่น่าสนใจและเรานำมาฝากกันด้วย มาต่อที่โลกของเราดีกว่า ในช่วง 15 ปีที่ผ่านมา ผู้คนหลายพันล้านคนนะครับ หันมาใช้งาน Google Earth ซอฟต์แวร์ที่พัฒนาโดย Google เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการสำรวจโลก แล้วก็การระบุตำแหน่งต่างๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด คุณอาจจะเห็นยอดเขาเอเวอเรสต์หรือว่าบินผ่านบ้านเกิดของคุณมาแบบง่ายๆ นับตั้งแต่ Google มีการเปิดตัว Google Earth ที่ทีมงานเนี่ยมุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างภาพ 3 มิติขึ้นมานะครับ ซึ่งใครหลายคนเนี่ยก็สนใจแหละก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ แต่คราวนี้เนี่ยด้วยไทม์ไลน์ในการพัฒนาของเขานะครับ จากตอนแรกภาพถ่ายดาวเทียมที่มีความละเอียด 24 ล้านภาพตลอดช่วงเวลา 37 ปีที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีการปรับ Active มากขึ้นเป็นแบบ 4 มิติ ตอนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเฝ้าดูโลกหมุนเวียนรอบตัวเองได้ด้วยในทุกๆมุมเลยนะครับเรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวสำหรับใครนะครับที่อยากดูพื้นผิวของโลกแล้วก็มีการอัปเกรดต่างๆนะครับ ภูมิทัศน์ต่างๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อนยันปีปัจจุบันนะครับ ถือว่าเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปดูนะครับ การเปลี่ยนแปลงไปของโลกเราผ่านทางหน้าจอของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์มือถือท่านก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมได้นะครับ ดูแบบ time-lapse ก็ได้ ในช่วงศตวรรษข้างหน้าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น ก็ถือว่าเป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆลุยดีๆและคนของเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสคริปต์นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย